ครับก็ rebound ขึ้นมาก็ก็เป็นจังหวะขายนะครับ
ค่ะพี่
ตลาดเมื่อลงแล้วมันยังลงอยู่นะฮะ
ค่ะ
ดู SET ใน pattern นี้ก็เป็นเป็น rebound นะฮะ ขึ้นมาจาก หนึ่งสามสองห้านะฮะเป็นแท่ง เขียวแท่งหนึ่งนะครับ ก็ต้อง confirm นะครับ การ rebound rebound ได้ถึงหนึ่งสามหกสองนะครับหนึ่งสามห้าศูนย์ rebound ได้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่กลยุทธ์นะครับก็คือ rebound ขึ้นมาก็ตัวไหนไม่ขึ้นแรงๆก็ขายไปนะ
ค่ะ
การลงวันนี้ยังลงไม่จบนะครับ
ค่ะ
ไปก็ไปได้ไม่ไกลหรอกนะฮะแล้วก็
ค่ะ
แต่การลงแบบ sideway down เนี่ยมันจะไม่พรวดพลาดลงนะฮะ
ค่ะ
ยิ่งแบบ ก็ยิ่งน่ากลัวว่าการลงจะลงลึกนะฮะ
ค่ะ
คือมันค่อยๆซึมลงซึมลงไปกว่าจะ panic อ่ะวันที่ panic อ่ะอย่างนั้นมันก็ต้องลงห้าสิบจุด
ค่ะ
นะฮะสมมติว่า rebound ขึ้นไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ลงอีกวันละสิบจุด ลงต่อไปอีกสามสัปดาห์นะครับ
อืม ค่ะ
สมมติซึมลงไปจนถึง หนึ่งพันสามร้อย ลงที่โคมก็ต้อง หนึ่งพันสองร้อย ถึงจะ panic
ค่ะ
แต่ใดถ้าไม่ panic หุ้นก็จะขึ้นไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็น pattern ของของการ sideway down นะครับ
ค่ะ
คลื่นนี้น่าจะเป็นคลื่น C นะฮะ
ค่ะ ขึ้นสิ
C แล้วก็ขึ้นมาเป็น X ใหม่แล้วก็ A B C อีกนะฮะ
ค่ะ
ยังไม่หลุด หนึ่งพันสองร้อย ลงไปง่ายๆนะครับอีกอีกเป็นสองปีนะฮะก็จะหลุด
ค่ะ
เป็นธรรมชาติของตลาดหุ้นนะครับไป
ค่ะ
ลงในขณะที่อยู่ในเขตก็เรียก อ่าโอโอ oversold นะฮะ
ค่ะ
อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่าสามสิบเนี่ยการ rebound เกิดขึ้นได้เสมอนะครับ
ค่ะ ค่ะทางนั้นเองในส่วนของซีรีส์ซีรีส์แซทำไงพี่
ซีรีส์ตราบใดถ้ายังไม่ผ่านนะครับแปดหกแปดนะฮะก็เป็นเขาเรียก trading short นะฮะยังอยู่ฝั่ง short อยู่ เวลามันเป็นเป็นลักษณะของ sideway down เนี่ยที่เมื่อวานตอนเย็นเราบอกว่า short แถวๆเนี้ยห้าศูนย์ยังไงก็ไม่รวยหรอกถูกไหมฮะ
ค่ะ
คือไป short ยังไงก็ไม่รวยเมื่อเช้าหลุดลงไปแปดสี่สี่นะฮะก็ต้องปิดนะฮะเมื่อวานที่แนะนำไปก็บอกว่าต้องต้องเล่นเป็นวันๆไปเพราะว่าไม่ได้ถือมาจากข้างบนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนคนที่ถือมาจากข้างบนนะเขายังถือต่อได้อยู่นะครับ
คนที่ถือมาแปดแปดหนึ่ง
ถ้า เขาเรียก อ่าเราเรา short มาจากแปดแปดเจ็ดนะฮะ
แปดแปดเจ็ดอ่า
แปดแปดเจ็ดตรงที่หลุดของเราเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เก้าหนึ่งสามเนี่ยเรา short คนที่ถือแถวนั้นเนี่ยตราบใดถ้ายังไม่เห็นนะครับปิดสูงกว่าแปดหกแปดนะฮะ
ค่ะ
ก็ก็ยังไม่ต้องปิดนะครับ
อืม
ส่วนเมื่อวานทางทีเฟกที่แนะนำก็คือ มันยังไม่ปิดต่ำกว่าแปดห้าสองจุดหนึ่งถูกไหมครับ
ค่ะ
มันก็ไม่มีก็ถือว่าสิ้นวันมันยังไม่ปิดต่ำกว่ามันก็ยังไม่แพ้นะฮะ
อืม
แต่ถ้าเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานมันมันปิดต่ำกว่าวันนี้มันจะไม่มีการ rebound แบบนี้นะฮะ
ค่ะ
เมื่อวานสูงกว่านะครับเพราะฉะนั้นระบบเราก็จะเขียนไว้ลักษณะแบบนี้ซึ่งมันค่อนข้างที่จะแม่นนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าคราวนี้บอกว่า อ่า ถ้าจะเล่นให้ได้กำไรก็คือเรียก trading short นะฮะ คือตอนนี้ลงไปข้างล่างเนี่ยเราเราอย่าเราไม่จำเป็นต้อง long มาก็ได้นะครับเพราะว่าเรา long มาตั้งแต่แปดแปดศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์มันก็ลงมาตลอดเว้นแต่คนที่เขาเทรดเป็นนะฮะเขาก็สามารถเทรดได้ทั้งสองฝั่งนะฮะแต่ถ้าเราเทรดไม่เป็นเราพยายามให้มันเด้งขึ้นมาแล้วเราค่อย short นะครับ
อืมอืม
การเด้งถ้าไม่เกินแปดหกแปด สิ้นวันปิดไม่เกินเนี่ยก็ยังเป็น short อยู่นะครับ เราไม่ต้องไปคาดการณ์ตลาดเลยเราทำตามระบบไปนะ
อืม ค่ะค่ะ
ตลาดแบบนี้ก็ขึ้นไปก็ขึ้นไปได้ไม่เยอะนะครับ
ค่ะ
แต่ลงก็ถ้าถ้ายิ่ง rebound เรื่อยๆก็ลงลงได้อีกเยอะนะฮะ
ค่ะค่ะอ่ะก็เป็นลักษณะ rebound นะคะ
ใช่ครับ
อืมใช่
จำเป็น rebound อยู่นะ
อ๋อค่ะค่ะ
ที่ต่ำกว่าเจ็ดสิบวันถือว่า rebound ทั้งหมดนะครับ
ค่ะค่ะ
ภาษาของเทคนิคก็คือตราบใดถ้าไม่เกินสามหกสองเนี่ยถือว่าเป็น rebound นะ
ค่ะสามหกสองนะคะ
แล้วการลงไปลักษณะลงแบบนี้แล้วต้องมีสัญญาณกลับตัวขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าเราไปนั่งดูกราฟย้อนหลังดูเราก็จะเห็นนะครับว่าตลาดเนี่ยมันจะลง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 ทุกวันเนี่ย ตอนที่มันใกล้จบการลงนะฮะแต่ขณะที่มันยังลงอยู่แล้วมันยังไม่หลุดพันสองเนี่ยไม่หลุดพันสามเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
คนส่วนใหญ่ก็จะคิดว่ามันไม่ลงอยู่เพราะนั้นก็จะมีแรงซื้อเข้ามาประคองถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
เพราะเชื่อว่าหุ้นยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะอืม
จนเซ็ตหลุด พันสองร้อยเก้าสิบสองเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะเชื่อแล้วว่าเซ็ตนะฮะซึ่งของเราเนี่ยเรากำลังที่จะเริ่มซื้อหุ้นถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่คนที่ที่เขาเพิ่งเพิ่งเข้าใจว่า อย่างอย่างตลกเนี่ยเราเราบอกว่าถ้าหลุดหนึ่งสามเก้าศูนย์เราขายถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเราเนี่ยเป็นฝั่งที่ขายหุ้นมาแล้วนะฮะแต่มีคนอีกฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่ามันยังไม่ลงหรอกเขาก็ยังซื้ออยู่ถูกไหมครับแถวแถวนี้เขาก็ยังซื้ออยู่นะฮะ
ค่ะค่ะ อืม
แต่พอมันหลุดพันสามเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะเริ่มคิดจะขายนะฮะแต่เราเองอ่ะเรากำลังคิดจะซื้อ
ค่ะ
มันจะกลับกันนะฮะคนส่วนใหญ่จะทำกลับกับกับระบบทั้งหมดนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องจิตวิทยาแล้วหุ้นน่ะไม่ได้ลงมาแค่ สิบวันนะฮะหุ้นลงมาเนี่ยหุ้นลงมาสองปีแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
มันลงมาสองปีแล้วนับจากพันหกร้อยห้าสิบแล้วหุ้นเป็นขาลงมาเนี่ยสองปีครึ่งนะนะฮะ
ค่ะ
คนส่วนใหญ่ก็ยังเชื่อว่าหุ้นยังไม่ลงนะฮะ
อืม
ถ้าหลุดพันสองเมื่อไหร่ทุกคนก็จะเชื่อว่าหุ้นลงนะฮะ
ค่ะ
เรากลับคิดว่าถ้าหลุดพันสองไปเป็นโอกาสของเราที่จะกลับเข้าไปซื้อนะฮะ
พันสองร้อยเหรอพี่โอ้ขนาดนั้น
เอายังยังผม พูด
อ่าอ่า ดีเลย์แล้วนะคะแป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวรอนะ
ถึงเรื่องมาถ้าเส้นหลุดพันสองเนี่ยแสดงว่า
ค่ะ
เรื่องของการ เรื่องเศรษฐกิจของเราเนี่ยนะครับความสามารถในการแข่งขันของประเทศเนี่ยมันแพ้มันไม่มีทางเดินต่อไปได้เลยนะฮะแต่ถ้าเซ็ตไม่หลุดพันสองนะก็แสดงว่าสิ่งที่รัฐบาลนี้ทำอยู่และทำมาเนี่ยมันเกิดผลนะฮะเซ็ตมันจะไม่หลุดพันสองไม่ว่าเมื่อไหร่
ค่ะ ค่ะ
คือตัวเลขเศรษฐกิจ indicator เนี่ยมันจะสะท้อนนะครับภาพของเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในข้างหน้า
ค่ะ
นะครับอันนี้ถ้าเราเดินไปถูกทางนะฮะ
อืม อืม
ไม่ปล่อยให้ราคาอสังหาริมทรัพย์ขึ้น แล้วก็ไปสร้างการการผลิตเพื่อการส่งออกนะครับเพราะว่าขณะนี้เราเรากำลังใช้เงินของเราส่วนใหญ่ไปสร้างสาธารณูปโภคในประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนนี้ทำให้เงินหายไปนะเพราะฉะนั้นเราต้องไป
ค่ะ
เงินส่วนใหญ่เนี่ยไปสร้างการผลิตนะครับ
อืม
การผลิตเพื่อการส่งออกอย่างเราเห็นว่าถ้าราคาหุ้นของนิคมอุตสาหกรรมต่างๆเริ่มขึ้นนะฮะเริ่มดีนะอย่างนี้แสดงว่าเดินมาถูกทางนะครับ แบบนี้เซ็ตจะไม่หลุดพันสองไม่ว่าเมื่อไหร่นะครับ
ค่ะ
คือ
อืม
คือคนไทยส่วนใหญ่นะคุณม่อน
ค่ะ
เข้าใจเรื่องพวกนี้เยอะแล้วในเรื่องของแมคโครนะฮะ
ค่ะค่ะภาพรวม
เรื่องของหุ้นขึ้นหุ้นลงเรื่องของเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่าต่างกับปี สี่สิบ โดยสิ้นเชิงนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นเราอ่ะมันมันมีค่อนข้างที่จะมีเหตุผล
ค่ะ
นะครับในการที่จะขึ้นจะลงละเป็นก็คือว่าถ้าคาดเราเราเราคาดอย่างนี้นะครับในข้อเท็จจริงก็คือว่าถ้าบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดเนี่ยไม่สามารถสร้างกำไรได้แล้วเนี่ยบริษัทจดทะเบียนที่ไม่จดทะเบียนในตลาดไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะเขามีต้นทุนเป็นเงินกู้ค่อนข้างที่จะสูงนะฮะ
ค่ะ
นั้นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดเนี่ยถ้ามันสามารถที่จะสะท้อนกำไรออกมาในภาพรวมได้ดีนะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยมันก็จะทำให้เซ็ตไม่หลุดพันสองนะครับ
ค่ะค่ะอ่ะ
มันก็จะขึ้นไปสองพันอะไรของมันก็ว่าไปนะฮะแต่ถ้าสิ่งที่เราทำตรงนี้นะครับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยจะเกิดเกิดจากการบริโภคในประเทศอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือเรื่องของการ การใช้จ่ายค่าครัวเรือนนะครับอสังอสังหาริมทรัพย์ขายดีเหลือเกินนะครับ ขึ้นกันเต็มไปหมดเลยนะครับราคา real estate ขึ้นนะครับแบบเนี้ย สุดท้ายหุ้นมันจะลง
ค่ะอ่ะ ตกลงตอนนี้ยังไม่ซื้อหุ้นนะคะ
อ๋อยังไม่ใช่เวลาซื้อนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ซื้อมาก็ ก็ก็ดูตัวหลักๆที่มันขึ้นมานี้เราก็เห็นอยู่นะฮะปตท.นะฮะ
ค่ะค่ะ ปตท
หุ้นพระเอกอยู่แล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็หุ้นที่มันลงมาเยอะแล้วก็คือกลุ่มสื่อสารใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
สื่อสารนั่นต้องถือว่าลงมาเยอะนะครับแอดวานซ์ลงมาสองร้อยเนี่ยจากสองร้อยสี่สิบลงมายี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
ในเวลาแค่สองเดือนนะเพราะฉะนั้นมันต้องยืนอยู่แถวนี้อีกนานนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่มันจะ rebound ได้ดีๆแล้วกว่าที่จะลงอีกนะฮะ
อืม ค่ะอ่า
เราก็ต้องตามดูส่วนธนาคารพาณิชย์ลงมานานแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มายืนยืนอยู่จนกระทั่งแบบไม่มีใครขายนะครับเพราะฉะนั้นเราเราตอนนี้เราระวังอย่างเดียวราคาน้ำมันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หลุดสามสิบแปดเหรียญ
ค่ะ
นะครับถ้าก็จะเป็นตัวน้ำมันเนี่ยกระฉุดให้เกิดการแพนิคลงไปนะ
อืม แต่น้ำมันก็ลด
เราก็
ลดเมื่อวานก็ลงนะหนึ่งเหรียญน่ะแต่ปตทขึ้นอยู่นะ
ไม่เป็นไร
ค่ะค่ะ
คือถ้ามันหลุดนะหลุดสามสิบแปดเหรียญนะฮะมันจะมันจะลงนะฮะ
ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะยังใช่ไหมคะอืม
เออมันจะกระแทกลงไปแรงๆนะฮะอย่าไปกังวลนะครับว่าตลาดจะขึ้นไปไหนกังวลดูพอร์ตเราเองดีกว่านะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ในระยะเวลาจากนี้ไปปีหน้า ปีหนึ่งนะฮะปีห้าเก้าปีหกศูนย์นะเป็นเวลาที่เราจะต้อง
ค่ะ
มาดูแลนะครับ อย่าคิดเรื่องเรื่องกำไรคิดว่าเราจะแกะหุ้นออกจากพอร์ตได้ยังไง
ค่ะ
เพื่อที่จะมาถือเงินสดนะฮะเพื่อรอโอกาสดีๆในการที่ซื้อหุ้นที่เรา เห็นว่ามันมีอนาคตนะครับเพราะการขึ้นของหุ้นในรอบใหม่ในในรอบหน้านะฮะก็จะเป็นหุ้นคนละชุดกับที่ขึ้นแรงในรอบนี้นะ
ค่ะ
ถ้าเราไปติดอยู่อ่ะ หุ้นบางตัวมันอาจจะเป็นหุ้นที่ sunset นะครับก็คือธุรกิจของมันโอกาสทางธุรกิจของมันเนี่ยมันมันไม่มีแล้วเนาะฮะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นการติดหุ้นไว้เนี่ย มันไม่มีประโยชน์อะไรเหมือนกับว่าเราเอาเงินไปติดในหุ้นที่มันไม่มีความสามารถในการสร้างกำไรนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำในปีนี้ปีหน้านะฮะก็คือแกะพอร์ตถือเงินสดเพื่อที่จะไปจับพอร์ตใหม่นะครับในปีหกหนึ่งนะฮะอันนี้มองยาวๆนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะโอ้โหนี่อยู่อังกฤษ
มานั่งดูพอร์ตตัวเองอย่าเพิ่มเงินเข้ามาในระบบนะครับ
ค่ะอยู่อังกฤษก็ยังพลาด
เราไม่สามารถแก้แค้นเอาเอาคืนตรงนี้ได้แล้วนะฮะ
คุณพี่
เราต้องรอประมาณสิบปีเราถึงจะจะกำไรเป็น สองสาม เท่าเลย
เออคุณคุณ
นะครับแต่จากนี้ไปอีกสองปีใครเข้ามาในตลาดหุ้นนะครับไม่มีโอกาสนะครับที่จะ เอาคืนนะครับส่วนทองคำผมมาที่ทองคำนิดหนึ่งก็คือว่าเกิด oversold นะครับแล้วก็
ค่ะ
oversold นะฮะข้างบนเขาเรียก
ค่ะ
overbought divergence ข้างบนข้างล่างเนี่ยเขาเรียก oversold divergence เหมือนกันนะฮะเพราะ
ค่ะ อ่า เลิกการติดต่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเชื่อมอยู่นะคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งนะ มีสิทธิ์หลุดนะฮะขออภัยนะฮะอ่าขออนุญาตต่อไปใหม่นะฮะสัญญาณ สามจี ประเทศไทยนะฮะก็เป็น แบบนี้นะฮะเดี๋ยวกำลังติดต่อกันอยู่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวทองคำจี๊ดหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะฮะ ทองคำพี่นิพนธ์ พี่นิพนธ์ อ่าอ่า อ่าอ่ามายังไงแกไปไหนละอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ กำลังติดต่ออยู่ค่ะค่ะส่วนตลาดเองก็อ่า อืม ยังไม่สามารถติดต่อได้นะครับอ่าแป๊บหนึ่งนะฮะ เกินเวลาในการที่ให้บริการหรือเปล่านะ อ่า ไม่สามารถติดต่อได้แล้วนะฮะ อ่าคุณผู้ชม ของดิฉันแฮงไปแล้วนะฮะ <laughs> บริการโทรฟรีก่อนนะคะ อืมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะพี่นิพนธ์
สัญญาณหายไปนะฮะ
เอ่ออ่ะมาละอ่ะเดี๋ยว
ครับ ก็เอาผมเป็น สี่จี นะ
เราของม่อน สามจี นะ
แต่ <laughs> นี้ สี่จี
อ่ะเดี๋ยวเอาเสียงอย่างเดียวก็ได้
สี่จี แต่แต่ก็ ก็พอๆกับ สามจี บ้านเรามั้ง
อ๋อค่ะค่ะอ่ะทีนี้ในส่วนทองคำเท่าไหร่
นะครับ อันนี้ก็เป็นทองคำทองคำนี่ก็คือเป็น oversold divergence นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลงต่ำกว่านี้ก็ลงเพื่อขึ้นนะฮะแต่จังหวะดีๆของทองคำก็คือต้องรอให้มันผ่านหนึ่งศูนย์หกเจ็ดนะฮะให้มันผ่านเส้นสิบวันเมื่อไหร่ค่อย follow long จะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ
ค่ะ
อย่าไปลองที่จุดต่ำสุดจุดอาจจะอยู่ที่ หนึ่งพัน ก็ได้นะ
ค่ะ
นะครับก็ต้องระมัดระวังทุกตราสารเลยตอนนี้มันก็มีเรื่องเดียวคือเรื่องอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยกับไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ขึ้นดอกเบี้ยแล้วเป็นยังไงต่อเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ที่ผมเคยพูดไว้ก็คือว่าทำให้ระบบการเงินของโลกเนี่ยมันจะปั่นป่วนหมดเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
แค่อเมริกาขึ้นดอกเบี้ยในวันที่สิบห้าธันวาเนี่ย เดี๋ยวเราจะเห็น การไม่นิ่งของตราสารทั้งหุ้นทั้งตราสารเนี่ยนี่จะดีนะครับส่วนหุ้นนะฮะ
ค่ะ
commodity เนี่ยจะผันผวนรุนแรงมากนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังนะในความผันผวนน่ะที่ที่เราไม่รู้มันขึ้นหรือมันลงเนี่ยอันเนี้ยมันจะทำให้เราเสียหายกับการลงทุนค่อนข้างที่จะมากนะครับถ้าลงซะก็หมดเรื่องถ้าขึ้นซะก็หมดเรื่องถูกไหมครับ
อืม ค่ะ อืม
แต่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนะฮะ
ค่ะ
เดือนมกราจะขึ้นอีกไหมเดือนกุมภาจะขึ้นอีกไหม
อืม
นะครับ แล้วก็การขึ้นมาโดยไม่มีเงินเฟ้อนะครับขึ้นมาเพื่อที่จะไปดึงเงินกลับ emerging market จะเป็นยังไงราคา commodity จะเป็นยังไงอันนี้มันทำให้ อ่ามันไม่เคยเกิดขึ้นในโลกมันเกิดขึ้นครั้งแรกนะที่อเมริกาขึ้นดอกเบี้ยโดยที่ยังไม่มีเงินเฟ้อนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักการเงินทั้งโลกก็ไม่เคยเรียนมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะผันมันก็จะผันผวนนะฮะค่อนข้างที่จะรุนแรงเพราะฉะนั้นในความผันผวนเนี่ย
อืม ค่ะ
บางครั้งก็บอกว่ามันเป็นโอกาสสำหรับเทรดเดอร์นะครับแต่จริงๆแล้วในความผันผวนที่ไม่มีทิศทางเนี่ย
อืม
มันเป็นความเสียหายของทุกคนนะฮะ
ค่ะอ่ะ ตลาดปิดแล้วนะคะพี่
ครับก็ปิดได้หนึ่งสามที่ศูนย์นั่นเทียบเป็นสีเขียวนะครับ
ค่ะ
ที่เราเห็นนี่คือ volume มากกว่าเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
คือถ้า volume วันนี้มัน สองหมื่น ล้านนะ
อืม
ก็ confirm ได้เลยว่าการลงจบแล้วนะ
แต่
แต่ volume มัน สี่หมื่น มันบอกว่า
อืม
พักระหว่างทางนะ
โอ้ยแล้วไงแล้วทางด้านซีรีส์ซัดไงพี่
ดูตามที่สอนไปดูตามที่สอนเลยคนที่ไปเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าจะเปิดหลักสูตรนี้อีกนะ
อ้าว
ไอ้หลักสูตรปัญญาสิบประการเนี่ยคุณม่อน
โอเค แม่งโดนจริง
คือมันไม่เคยหลอกถูกถูกไหมครับ
นี่มีคนบอกว่า
ผมว่านักวิเคราะห์บางคนเนี่ยนักวิเคราะห์บางคนยังไม่รู้เลยนะฮะแต่ผมคิดว่าคนที่เรียนกับเราอ่ะรู้
มีคนบอกว่า เขาบอกว่าม่อนชงกับพี่นิพนธ์รู้กันเองอะไรเงี้ยมันก็เออมามา
อ๋อไม่ไม่มีใครรู้นะครับ
เออ แบบเวลาเมาส์เหมือนเหมือนจะรู้กันอะไรเงี้ยนะ
เราเราจะสังเกตว่าเรา เราพยายามให้ให้ความฉลาดของนักลงทุนนะครับ
ค่ะค่ะ
โดยที่เราพยายามที่จะบอกว่าเราไม่รู้นะฮะ
อืม อืมอืม
แต่ถ้ามันบอกเราเราพยายามจะทำ
อืม
ตามมันไปทางไหนนะครับที่เราเล่นทีเฟกเสียหายหรือเล่นหุ้นเสียหายเล่นทองคำเสียหายเนี่ยเพราะเราพยายามไปคาดการณ์ว่ามันจะเป็นยังไง
อ้าว ค่ะ
แต่เราไม่ได้ไปไปบอกว่าถ้ามันเป็นแบบนี้เราจะทำยังไงถ้าเราเป็นนี้จะทำยังไงนะครับถ้าเราเรียนหลักสูตรปริญญาโทเขาจะมีให้เราทำพวกเนี้ยนะฮะ ให้ให้เขียนแบบเนี้ยถ้ามันเป็นนี้เป็นนี้เขาให้ให้สร้างสมมติฐานนะครับ
ค่ะ
สมมติฐานเป็นนี้เป็นนี้สมมติฐานนี้เป็นแบบนี้
เออ
มันไม่มีอะไรที่บอกว่าต้องเป็นเป็นแนวทางที่ทางเดียว
ค่ะ เออ
โดยเฉพาะที่มันอยู่ในจุดหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับ
ค่ะ
ต้องเขียน scenario ขึ้นมาเสมอนะครับ
อืมฮะอ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราผิดพลาดเพราะเราไปบอกว่ามันจะต้อง rebound ไป หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ
อืม
ไอ้แบบเนี้ยทำให้เราเสียหายถ้ามันไม่
ค่ะ
rebound ล่ะพรุ่งนี้ถ้ามันเปิดโดดเราจะทำยังไงพรุ่งนี้เปิดโดด
อืม
short นะครับ นะครับถ้าไม่ผ่านแปดหก แปดหกแปดนะครับถ้าผ่านล่ะ ผ่านก็ long สิ ถูกไหมครับ
เดี๋ยวชี้เป็นชี้ตายนะกำลังจดอยู่
แบบนี้นะต้องวางแผนไว้นะฮะ ใช่
ซีรีส์แซด
ใช่นะฮะ
เออพี่แล้วตัว
ผมผมดูลงอยู่ผมยังดูยังลงไม่จบนะฮะ
อ่า นี่นี่เดี๋ยวกากบาทดอกจันห้าดอก
อะอะไรนะครับ
อ่าตัวทีที
อะไรนะครับ
ที เค เอ็น เท่าแก่น้อย
หุ้นเข้ามาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เข้ามาเจอสภาพตลาดไม่ดีนะครับแล้วหุ้นก็ยังอยู่ในมือเถ้าแก่น้อยหมดนะหุ้นยังไม่ลงหรอกครับ
ค่ะ <laughs>
เราดูกันแล้วกันว่าเขาจะเล่นขึ้นไปก่อนแล้วขายลงมาผมคิดว่าเขาเล่นขึ้นไปก่อนแล้วขายลงมานะ
อ๋อ
แล้วก็มาเก็บหุ้นใหม่นะครับแล้วก็ค่อยเล่นอีกรอบหนึ่ง
อ่า อ่ะอ่ะก็ตาม
แต่ถ้าดูลักษณะนี้ก็คือว่าเขาทำตามตลาดนะฮะ
อืม
นะครับ
ค่ะก็ได้ได้
จริงๆเวลาหุ้นจะเข้าตลาดเถ้าแก่น้อยเนี่ยเขาจริงๆเขาอยากจะเข้ามาตั้งนานแล้วนะ
ค่ะ
แต่เขาเลื่อนมาตลอดเลยเพราะเขาเขารอภาพตลาดนะฮะ
อืม
ให้มันดูดีถูกไหมครับ
ตอนนี้มันไม่ดีเลยนะตอนมัน
แต่แต่ปรากฏว่าเขาเลือกผิดนะฮะ
มา
แสดงว่าแสดงว่าคนที่เป็นไรหรือคนที่กำหนดให้หุ้นเข้าตลาดเนี่ยนะฮะก็คือมองตลาดไม่เก่ง
เอ้ยไม่ใช่นะเอเชียพลัสใหญ่ยักษ์มือมานะ
พอพอมองไม่เก่งเนี่ย ก็ไม่ไม่คนใหญ่รับมือมาไม่ได้ไม่ถือว่าจะมองตลาดถูกนะ
อืม
มีอยู่มีอยู่ช่วงหนึ่งนะมีสำนักหนึ่งสำนักใหญ่มากนะฮะ เป็นสำนักวิจัยใหญ่มากนะครับ
อืม
คือถ้าเขาวิเคราะห์อะไรมาในเขาจะมีรายสัปดาห์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยจะรู้หมดเลยนะวิเคราะห์ให้ทำตรงข้ามสำนักเนี่ยไม่ต้องไปวิเคราะห์เองนะฮะ
อืม อ่ะ
เป็นสำนักวิจัยนะฮะของธนาคารแห่งหนึ่งใหญ่มากนะครับเดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้ว
ค่ะ เออ
เมื่อก่อนนะวิเคราะห์จะรู้เลยว่าไม่ต้องไปวิเคราะห์แล้ววันๆรอตามเจ้านี้เจ้านี้มันบอกให้ short long ให้ long ก็คือ short นะ
<laughs> อย่าพอละ
เป็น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 นี่จริงเป็นอย่างนี้จริงนะ
อ่ะ
เป็นอย่างนี้จริง
ค่ะ อ่ะในส่วนของคุณนิพนธ์ก็คือพรุ่งนี้ตัวเป็นแปดหกแปดถ้าผ่านขึ้นให้ลองตัวซีรีส์แซแต่ถ้าไม่ผ่านก็ให้ short
ใช่ ผ่านเป็นย่อผ่านเป็นย่อ long นะฮะผ่านเป็นย่อ long นะฮะ
ถ้าพักกรณีผ่านนะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นย่อ long นะครับ
แต่ถ้าไม่ผ่านก็คือเด้ง short
ผ่านไม่ถึงสิ้นวันต้องปิดสูงกว่านะครับ
อ่า ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นในกลยุทธ์ก็คือว่าถ้ามันเปิดโดดขึ้นไปแล้วมันไม่เกินเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเราก็ต้องเสี่ยงที่จะ
อืม
short ถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะพี่
ในกรอบจากตรงนี้ขึ้นไปถึงแปดหกแปดเนี่ยเราคือต้องเสี่ยง
อ่ะ
short
ค่ะค่ะ
แล้วก็เล่นจบจบในวันไปเล่นสั้นๆไปนะครับ
ค่ะ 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 อ่ะได้เนาะหมดแล้วเนาะคุณ
โอเคนะครับ
คุณไปเที่ยวไหนคะเนี่ย
ครับผม วันนี้ไป ไปเขาเรียกถนนที่มันเป็นช้อปปิ้ง
อ๋อค่ะ
นะครับ
โอเคไปเที่ยวให้สนุกนะ
นะครับครับผมครับสนุก
ค่ะ กลับเมื่อไหร่นะ
กลับวันที่สิบห้าครับ
โอ้โหโอ้โหอ่าอ่าไปเถอะงั้นไปเยอะไปนาน
ก็ไปถึงสกอตแลนด์นะฮะไปไกลนะฮะ
โอ้โหค่ะค่ะแต่สกอตแลนด์นี่ก็ติดต่อกันได้นะปักพวกเคยไปเนเธอร์แลนด์สกอตแลนด์ก็สามารถติดต่อได้
ได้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 ตลอดได้ตลอดนะ
ได้ได้ขอบพระคุณนะคะ
ได้ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะนั่นก็